สวัสดีปีใหม่ไทยครับ พอหมดสัปดาห์สงกรานต์บ้านผมก็โดน raid อีกแล้ว แล้วตี้ที่มา raid ก็ไม่ใช่ตี้ใหม่จากที่ไหนใด แต่เป็นตี้เดิมที่เคยมา raid บ้านผมเมื่อคลิปก่อน แค่พวกเขาเปลี่ยนชื่อตี้กัน ส่วนคลิปที่ผมจะลงต่อไปนี้ทั้งหมดจะมี2 part ก่อนที่เซิร์ฟจะวิปพวกเขาจะสามารถ raid บ้านผมแตกไหม เมื่อตามสั่งคุณพร้อมแล้ว intro มา
แบ็คโดนล็อกเข้าบ้านนะ
ในบ้านเรามีตัวหนึ่งนี่แกเห็นยาโดน
ตรงไหน
โซ่ตรงมึงอ่ะมึงเห็นนะ
ดูอยู่นะไม่มีนะ
มี
เปิดประตูไปจะเจอเลย
เรากัน
อ๋อปืนไม่ได้ติดตะโขบ แป๊บนะ หน้าต้นไม้ต้นไม้หน้าบังเลย
ต้นไม้บอลหน้าบอลหน้าบอลหน้าบอล
มาบอลมาเห็นแล้ว
ต้นไม้หลังบ้าน
ตาย
เครื่องบินมาอีกลำแล้ว
โดดกันที่มา
แบงกู
มีตัวโดดร่มไหม
ใครโดดร่มใครโดดร่มมา
เฮ้ยโดดร่มบนบ้าน เข้าวะ
เฮ้ยบุกตรงคุณโซ่ตัวหนึ่งตรงคุณโซ่ สองตัวคุณโซ่
เดี๋ยวโล
ตัวโดดร่มเข้าบ้านตาย
ตายมาม่วง ตัวที่ยิงแบงค์ตายแล้ว
โอเค
เติมเอก
บ้านไปตีบ้านไปตี เจ็บเจ็บเจ็บ ตาย โอเคต้นไม้ถัดผมไปรับเลยแล้ว ตายมาม่วงตาย
แต่บอลไม่มีกระเป๋านะเป็นชุดกันฝน
ทิศเหนือทิศเหนือ
มีเหรอ อ๋อเห็นแล้ว ตายมาม่วงตาย
เฮ้ย อยู่ตรงแคมป์
ผมมี
ด้านบนแล้ว เฮ้ยมีตัวอยู่บนอ่ะไอ้นี่เขียวๆอ่ะข้างบนอ่ะยอดอ่ะ
โอเค
ด้านหลังบ้านด้านหลังบ้านมันกระดึ๊บกระดึ๊บอยู่
เขียว
เออเขียวๆยอด
ไอ้อาลาดินอ่ะ
อ๋อ บนโบสถ์ยอดโบสถ์
ยอดโบสถ์
งงง
ยอด
กระดึบกระดึบ
เหี้ย
พูดไม่ถูกจะพูดว่าอะไรวะมัสยิด
บนยอด จันบอลโผล่มา
ตายมะม่วง
มันขาวมันขาว
ตัวยิงคุณบอลตายนะ
มันตายยังบนข้างบน
บนตายละมาซื้อมาซื้อ
ลิ้นพันลิ้นพัน
หลังบ้านหลังบ้าน
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่หลังบ้านเลย ไอ้พุ่มใหญ่พุ่มเยอะ
มีสไนทิศใต้อะ สไนมีทิศใต้ท้ายเมือง
ต้องไกลมาก
ไอ้เหี้ยหยิบของไม่ได้หรอ
โอ้ยโดนลุม
ไอ้เหี้ยเอ้ยทนาย
ไม่จัง
ทนายตรงไหนเนี่ยหลังบ้านหน่อยดิ
ไกลอ่ะ
ท้ายเมือง
อ๋อ
มันเซตในเมือง
ท้ายเมืองนู่นอาทิตย์เอสอ่ะ
มันวิ่งออกมาจากบ้าน
ไอ้โดดลงบนรูปตัวนึง บนรูปชั้นบนสุด
ชิดบ้านตาย
เจ็บเจ็บ เดี๋ยวผมขึ้นไปเอาตัวบนบ้าน
ต้องผมเลยแตก ผมไม่มีปืน
ตายตายบวยหกโอเคโอเค เออแล้วผมก็ตาย
เหี้ย
โดน
ข้างหลังนะมันขับไปข้างหลังบ้าน มันจะเข้ากำแพงแล้วนะ
ใกล้นะ
ที่เค
ม่วงตายม่วงตาย
หลังบ้านวิ่งให้ลืมเลย
ตัวเดียวล้มนะ
ระวังนะ
ซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งตรงอีกซ้ายหนึ่ง
ตายไม่จันตาย
อาจารย์แบงค์บอกไว้ก่อน
โอเคครับได้ครับ
50
ตาย
โอ้หลังหินเป็นคนเลย พี่ตายกันในเมืองเหรอ
แต่แบงค์เห็นสายยิงไหม
เห็นละ หน้าก็มีผมเดี๋ยวผมเคลียร์หน้า
กูเก่งขวามีนะกูเก่งขวามี ขวาไกล
ซ้ายแบงค์เจ็บ
ใช่ครับ
ตายเอมี่จัง
โอ้ค้าง แถวโหน่งมีนะแถวคุณโหน่งมี
หลังหินที่ผมยิงไปอ่ะ
ปืนบางกระบอกหลังผมเต็มเก็บแม็กเลย
ตาย
โอ้เลยครับกำแพงทิศเหนือจะแตก
ได้เดี๋ยวผมซ่อมเอง
กูต้องเอา AK มันเลยสโคปมันมาปรับปืนระเบิด ลำบากเจ็บมาก
ซ่อมแล้ว
เต็มแล้ว
มาฮะ เยอะเยอะเยอะ ผมรอดักมันอยู่ผมรอดักมันอยู่ ตาย
มีเส้นไขอยู่
มีกล่องไข่เหลืออยู่กล่องหนึ่งเนี่ย
แต่คงแดงหมดเลยเหรอ
ใช่
ถนนเหนือมาแล้ว เหมือนมันเซ็ตของไว้ที่ป่าเหนือ
มีรถสีเขียวอยู่คันไปหา
สองตัวนะถนนเหนือวิ่ง
มีกระเป๋า
หน้าแก้มก้นตัวหนึ่งถอดเสื้อ
ตรงผมชิดสองตัวระวัง สองตัว
เฮ้ยมีใครคำเตียงแถวนี้
ลูกหมดลูกหมด
เอ้าเหี้ย
ตายตัวยิงพี่อาตาย ตัวที่ผมบอกแล้วถอดเสื้อ
ในเมืองเคลียร์ป่ะตอนนี้ เคลียร์ก็เฮียแล้วไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ ตายหลอกขยี้แต่
ป้าอาทิตย์เอดีตัวนึง
ยิง
เจ้าเหม่ง จุ๊บเหม่งมีอะไร
เตียงแตก
มาหลังบ้านมาแล้วอยู่ทางขวาแบงค์
ผมก็เพก ใครมันยิงกูวะอ๋อหลังคาบ้านหลังคาบ้านหลังคาบ้านแดงหลังคาบ้านแดงมันยิงแบงค์อยู่
เตียงทิศเหนือมันแตกแล้วนะ
มันยิง
เคพี่
ตาย
ของมันน่าอยู่แถวๆเนี้ย
หลังคาบ้านแดง
หนูมาเยี่ยม
ใช่มันชี้กำแพงหลังบ้าน ตัวหลุยใช่ไหม
ใช่ครับผม
นั่นแหละ
รถเขียวรถเขียวมา
หน้าจานแบงค์หน้าจานแบงค์
ข้างล่างผมมีข้างล่างผมมี
พี่แอฟกดซีก่อนพี่แอฟ
มันกด
อ๋อแตกแล้วเหรอ
ยัง
ยัง แตกแล้วอีกอันหนึ่งเนี่ยคนละอัน กำแพงแตกกำแพงแตกไม่ทันเข้ามาแล้วตัว
เข้ามาตัวนึงละ
ไอ้เหี้ย
ตาย
ฝั่งบูทแคมป์3ตัวไอ้สัตว์
ตาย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 ข้างในกำแพงตาย
อยู่ข้างหน้าเนี่ย
มีนะมีข้างๆตรงแบงค์นะใต้ตีนแบงค์มีนะ ใต้ตีนแบงค์มี มันเดินอยู่มันเดินอยู่
โอ้ย
เราผมไปมันผมได้
ตายหลังต้นไม้ตายหลังต้นไม้ใหญ่ตายแล้วครับ
บอกไม่ทัน เต็มเลย
ไป ทิศอะไรนะทิศอีเหรอ
ออกมาจากบ้านหลังบ้านตรง
ทิศเหนือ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 
ตรงผมมีตัวยักษ์
ตายไปแล้วผมโดนบุกมันมีบุกฝั่งข้างเยอะเยอะตรงนั้นประมาณ4-5
โดน หลังบ้าน
ตายตาย
โอเค
ในป่าในป่า
ในป่ามันอยู่หลังพุ่มมองไม่เห็น
scope ไม่โหลด scope ไม่โหลด scope ไม่โหลด
เฮ้ยวิ่งออกมาจากพุ่มเลยดิ
แกน้ำตาไปเลย สักครู่ เจี๊ยบ
ตายออกมาจากพุ่มก็ตาย มีอีกหลังบ้านเต็มเลย
ตายหนึ่ง
ทุกคนระวัง
หลังบ้านยังไม่หมดเด้อระวังมันมาแปะ
ลังว่ะ
สไลด์
ทางขวาบ้านมีนะ
ชิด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 
ตกใจ
หลังบ้าน หลังบ้านมาหลายตัว
มันมีคนเกิดแถวเนี้ยตรงเสาไฟฟ้าคนหนึ่งลองดูเตียงไอ้ชุดหลุยอะ หาไม่เจอ
เฮ้ยเตียงกีปะ
มีคนหนึ่งลองนะเข้าพุ่มไหนไปไม่รู้เนี่ย
เอาบุกบ้าน
ตาย
กดหินกดหินกดหิน
มีตัวรับ
N N E
ต้นไม้โคนหินหลังบ้าน หลังต้นไม้โขดหินหลังบ้าน
แตกแตกแตก
สวย
มีตัวนึงมีตัวนึงมีตัวหลังพุ่ม
อุ้ยชิบหายหล่น
พี่จี มันยิงใส่ลูกกลางข้างบนยิงใส่ลูกกลางข้างบน
เอาลงลูกลงลูกพี่
โซ่เจออีกคันหนึ่ง เส้นเหลือง
ลงลูกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวทำไมมัน400แล้ว แป๊บนึงนะ
เลย
อะไรคือ400
หน้ารูปนิดนึงนะ
ซ้ายบ้านเอ้ยขวาบ้านขวาบ้าน ตายตาย
เฮ้ยพี่อาร์ตโทษพี่อาร์ตพี่อาร์ตระวัง
โอ้ยกระตุก
<coughs>
สองตัวหมู่บ้านมาสอง
มาตายยัง
ยังเข้ามา
เฮ้ย2008นี่มีป่ะรถไอ้
มี
เชี่ยยิงไม่ยิงยิงขา
แหลกว่ะ
ตอนนี้ลื่นมากเลยนะ
เอ้ย
จะบ้าเหรอ
อยู่
ตัวกระเป๋าชิดบ้านตัวกระเป๋าชิดบ้าน
ซ้ายบ้านซ้ายบ้านชิดบ้าน
ตัวกระเป๋านะ
กระโดดไป
ตัวใหม่ตัวกระเป๋าแบงค์กระเพกตรงใต้คุณอาร์ตเลยใต้คุณอาร์ตเลย ตาย
อยู่มันอยู่ตรงมุมบ้านทางซ้ายมือเราที่มันไอเนี่ย
มันจะไม่ตายเหรอ
ตัวไหน
เมลอนตาย
ยิงผมแล้วเนี่ย
เมลอนตาย
มันอยู่บ้านหมู่บ้านที่ซ้าย
ที่เราที่ไปนอนใต้มุมได้อ่ะ
เนี่ยมัน
โอ้เฮีย แม่งยิงกูตาย
บอลยิงพี่หน่อย
ตายตายแบงค์นะแบงค์กระโดดอยู่นะถนนแบงค์
บอลเทพี่หน่อย
ตายแล้ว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  ทิศเหนือเคลียร์อยู่
ตอนชาวไร่อยู่หลังลงต้อมหลังบ้านเอ้ยหน้าบ้าน ตาย
โอ้ปืน
ตายตาย
ปืนเยอะมาก
ร้องโอ้โหที่มันร้อง
ระวังนะคุณนัทแถวๆพุ่มหน้าเราเนี่ย พุ่มมันเยอะอะพุ่มมันเยอะอะไม่อยากดันเข้าไป รอมาฉกก่อน เห็นละตรงแบงค์ ตายมะม่วง
นู่นมันวิ่งมาจากป่าข้างหลังนู่นพี่แบงค์เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นเลยป่า
ตายมันมีจังโอ้โห คุณอาร์ตส่งผมที
มีอีกมีตัว
หลังผม เฮ้ยข้างหน้านั้น ตายมะม่วง ตาย
ในเมือง3-4 ตัวนะไม่มีใครในเมือง
ตายแน่นอน
อะไรหลังตายแล้ว
หนามบอล บ้านหลังสุดท้ายของหนามบอล
ตายสาม
เก็บของ
ผมตายแล้ว
โอ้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 โหลดแมปโหลดแมป
น่าจะมาทางล่างเมืองปะ
ตาย จะแนวตายยัง
โอ้ยปืนตรงนี้เต็มเลย เดี๋ยวก่อน
อยู่เนินอยู่ภูเขาทางนู้นนู่น
ไม่เจอตั้งหลังกันแล้วเหรอ
มีตัวเข้าหลังวะ แต่ว่า ต้องไปหลุด
ดูฝั่งนี้ให้ด้วย ช่วยเขาก่อน
คุณบอลคุณบอลคุณบอลยิงผมเหรอคุณบอล
เนี่ยเขาเอาไปช่วยแล้ว4 คน
คุณเก่งเห็นไหม
ผมตายผมโดนยิงจากไอ้แคมป์เล็ก
โอ้ยที่อ่ะ
ดันมาจากไอ้แคมป์เล็กอ่ะ
ใช่มันมีสองเตียงอยู่ในนั้นอ่ะ
รถวิ่ง รถซิ่ง
เอ้ยมาแล้วมาแล้วตัวเขียวข้างหน้าสองตัวสองตัวหลุยตัวนึง พุ่มซ้ายนะพุ่มซ้ายคุณอ่ะ
ตาย
มีเหลือหลุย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  เฮ้ย ตายตายตายเฮ้ย
เขาซิงเขาซิงเขาแซด
สี่กระบอกไอ้หลุย
เขาซิงเขาแซดอะบอกเลยจังหวะเนี้ย
จะไปทำลายเตียงที่แคมป์ก่อน
ไป
ที่แคมป์มาต้องไปดักประตู
ต้องยิงประตูรถอะต้องยิงประตูรถ
อยู่
ยิงเลยยิงก่อน ตายตาย ยิงประตูรถก่อน
ซ้ายซ้ายหิน
ในบ้าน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 
เจอ
ชื่อผม
ต
ใครยิงสไนพวกมัน
ไปขึ้นรถนะไปขึ้นรถนะโคเบอร์หน่อยไปไม่มีปืน ไปแล้วไปแล้วกูขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถละเตรียมเลยครับทีมงานหลังบ้าน
แคมมาแล้วแคมมาแล้ว
เฮ้ยมาบ้านไม่ได้มาบ้านไม่ได้
เมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
สนามบอล
ไม่ได้นะ
นั้นจอดหน้าบ้านแล้ว
เคลียร์หน้าบ้านหน่อย
แคมมีตัวสองตัว
หาคนเปิดประตูหน่อย
ซ้ายมือ
เปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย
เดินเป๋เลยตอนนี้
ทำไม
ตายตายพุ่มตายพุ่มตาย พุ่มตายแล้ว ตายตายตาย
ใกล้ผมมาครับพี่ครับ
ออน ยิงหลังบ้านหน่อยดิเฮีย กูก็อยากตัดป่าเป็นเขาหัวโล้นในหลัง
โคตรเจอเลยหลังบ้าน
แบงค์มันกำลังวิ่งมาทางผม
ตายตาย ตายแล้วตายแล้วคนนั้น
ออกมาหนึ่งตัว
มาแล้วมาแล้วนะพี่แหวนนะผมมาแล้วเยอะเยอะ
ยิงไปหน่อยดิ เดี๋ยวออกนะตรงนี้
ไม่ดูไป
ไปไม่ถึงไหนเลยผมเอง
เออซ้ำผมทีเลือดเหลือ5
ซ้ำผมหน่อย
อ่ะมายิงแลกขากัน เออเอาผมด้วยเอาแล้ว
มีคนเล็งอยู่แล้ว
<coughs> มีคนเล็ง
สองตัว
ป่าตรงหินน่ะ ป่าหินหัวโล้น
มันจะไปเก็บศพว่ะ
ใช่ใช่แต่ผมแหลกแรงออกตรงที่พอดีเลย
แหลกพอวิ่งมาทางนั้นแหละ
รอบนี้เขาเลทเหมือนมาเยี่ยวใส่บ้านนะ
โอ้เซ็ตสไกลเชีย
บอลมันมีตัววิ่งไปหาบอลอ่ะ
เหนือ
เหนือ
ตายหมด
ไม่ปะ สวยสวยสวยเดี๋ยวพี่ไปเอา
เอ้ยมันเอา RPG มาแบงค์ปล้น RPG มา ก็บอก RPG
เฮ้ยต้องผม บอล
เอาไป
เนี่ยพุ่มมันติ่มพุ่มใต้ต้นไม้
โดนยิงเลยวะเนี่ย
NE อ่ะระหว่าง NE อ่ะกลางๆเลยมันติ่มพุ่มนะระวังนะ มันติ่มพุ่มนะ
ไหน
เนี่ยระหว่าง เนี่ย NE อ่ะ
ตรงนี้มีปืนนะพี่ เทียบเลย
ทำไมมันรู้ตลอดเลยวะ มันเฝ้าของเหรอกูไปขายสองรอบกูโดนยิงสองรอบเลยเฮีย
เข้าของมาเลย
เซ็งหน่อยเฮียเซ็ตขาย
ตัว ที่ในเมืองตาย เราได้ของมาเยอะนี่เห็นบอกมันยังไม่หมดอีกเหรอ ไอ้ตัวมา ตาย
เฮ้ยไม่เห็นกูทะลุพุ่มเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย พี่นัทระวัง จันแบงค์ซ้ายมือน่ะ
ไปดิ
อีกตัววิ่งไปแล้ววิ่งไปหาพี่นัท
ใช้จอเดียวกับสองตีไปเลย
แล้ว ก็เพก
เฮ้ย
มันRPG ตายยัง
ยังมี
ตายเมลอน
หน้าแจ๊
ไม่ตายได้ไงวะ กระโดด
ตาย
สวยงามตามท้องเรื่อง
คุมเข่าได้ปะ
เฮ้ยแบงค์เจอมันตัวนึง
ตัดให้หมด
อีตัวนึง
โอ้มันเซ็ตแถวหมู่บ้านเลยแบงค์เห็นมันละ ไกลเกิน
ตกใจ
ไกลเกิน
คุณเก่งตกใจ วิ่งใกล้
ตายไปเด็กโง่
หมู่บ้านนี้เลย
แบงค์เนี่ยแบงค์วิ่งมาหามันเลยมันวิ่งมาน่ะ ดูตามพุ่มอ่ะบางทีมันเซ็ตหน้างานด้วย
ไอ้เหี้ยมันเก็บปืนบนรูคู่เก่งอ่ะ ตอนนี้มันอยู่บนรูคู่เก่งตัวหนึ่ง
แล้วไอ้หัวเขียวมันวิ่งลงมาจากเขาหน้าแบงค์อะ
เคลียร์
เฮ้ยตรงผมตรงที่เหนือ มาแล้ว ใกล้บ้านเลยนะ แล้วก็ลุก
พี่เล็กเอาหรือพี่นัทปะพี่นัทดีกว่าพี่นัทเอาบุ๋งข้างบนแล้วยิงอ่ะได้ปะ
ตายมาม่วง
อาจจะดูคู่เก่งก่อน
บุ๋งไม่มีแล้ว
บนบ้านมีไหม
อันขึ้นไปข้างบนแล้วยิงลงมาพี่ยิงอัดมัน
เจอเตรียมหนึ่งแล้ว อ่ะเรียบร้อยเลยภารกิจ
เซ็ตไหน เซ็ตไหน
สอนอตัวนึง sorry
ตาย
เก็บปืนเข้าให้หมด
บนสอนอตัวนึง ไอหัวโล้น
บินไปไหนแล้ว
ตายผมตาย
ฮะ หายไปไหนตกอีก
หน้าแบงค์
ตรงไหนอ่ะ
ไป รอ
หลังจากที่ตี้พวกผมยิงกับพวกเขาอยู่สักพักก่อนหมดเวลา คนในตี้ของผมได้เจอที่ศึกของตี้ที่มา raid และได้ทำการขายและยึดพื้นที่ จนผมขับรถและไปเอาของตี้นั้นได้จนสำเร็จก่อนหมดเวลา raid ก็ผ่านไปอีกวันที่บ้านของพวกผมยังไม่แตกสำหรับ part ที่ 1 ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ใน part ที่ 2 ขอบคุณครับ
เที่ยงคืนแล้ว
ข้างในหมดเลยใช่ไหม
หมดแล้ว เข้าไปเคลียร์ได้